ใจไม่ต้องเอาแล้วนะ เอาใช้จุดหมดก็จุดหมดเลยไม่ต้องแล้ว ไม่ใช่ทุกที พูดเสร็จแล้วลำดับอย่างนี้ไง ลำดับข้างหลังไงถ้าผมจุดนี้แล้วลำดับข้างหลังไง เลยนะ แล้วมีพี่ใหญ่ป่ะ เอาจุดไปแล้วเดี๋ยวก็เข้ามาจะไม่มีที่จุดให้เขาดิ
เอาละ
เออ
เดี๋ยวมาเขียนเข้ามา
ดูเรื่องผู้ใหญ่จุดอะไรอ่ะลองดูที่ละ ไม่ใช่ครับผมก็นึกว่าพี่ตุ้ย
เอานึกว่าไงมาให้ผม
มา
อาจจะให้เทียน
เราดูที่พี่ใหญ่จุดอะไรลำดับที่อะไร
ผู้ใหญ่
15 นะ 15
ลำดับที่ 15จุดเทียนเงินเทียนทองหน้าพระพุทธ
จุดอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรโยมเปลี่ยนไป
ไม่ต้องแล้วเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนเป็นเทียนมงคลไปเลย
เขียนวิปัสสี
ดี
ไม่ตาม
จุดลำดับ
พี่เปลี่ยนไปเลย ช่วยเปลี่ยนไปเลยเหลือนี่ให้เขาสองต้น
เอาพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่มายัง
มาแล้ว
กระบะเครื่องห้าเรียบร้อย
ในช่วงนี้ยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะก็เรียนเชิญ คุณใหญ่โรจน์สุนิจกรครับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับจุด เทียน วิปัสสีนะฮะ ทีละเทียนมงคลหน้าพระพุทธครับ
แล้วเดี๋ยวนายกนายกเดี๋ยวเจ็บนี่ที่ไทยเดีย มันยังที่หลัง ที่หลังไม่เอาก่อนเลย
โต๊ะไหน
โต๊ะนู่น โต๊ะเทียนด้วย มาเรียกพี่ใหญ่อ่ะเดินไปดิ ฮะ ก็ให้หลวงพ่อสอนเลยไหม หลวงพ่อสอนเลย
มีนั่งอยู่ไกลหน่อย
หลบให้ถ่ายรูปครับ ได้ เรียบร้อยพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ได้ยังครับแป๊บนึงครับ